สวัสดีครับนักเรียนทุกคนสวัสดีครับก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่องอธิคุณ จันทโยธี Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็มาเจอกันในรายวิชาวแหวนสามศูนย์สองสี่ห้านะครับรายวิชาชีววิทยาห้านะครับวันนี้เราอยู่ในเรื่องของระบบประสาทนะครับ Nervous System นะครับซึ่งเป็นบทแรกเลยนะครับที่เราจะต้องเจอในชีววิทยาห้านะครับซึ่งวันนี้นะครับสอนโดยคุณครูอธิคุณ จันทโยธีนะครับกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโรงเรียนสามโคกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีครับ ก่อนอื่นนะครับเรามารู้จุดประสงค์ของการเรียนไปก่อนนะครับข้อที่หนึ่งนักเรียนสามารถจำแนกระบบประสาทของมนุษย์พร้อมทั้งบอกหน้าที่ของระบบประสาทได้นะครับข้อที่สองนักเรียนสามารถอธิบายลักษณะและโครงสร้างของเซลล์ประสาทได้นะครับข้อที่สามสามารถจำแนกชนิดของเซลล์ประสาทที่พบได้ แล้วก็ข้อที่สี่นะครับอธิบายลักษณะความสำคัญของ supporting cell ได้ ข้อที่ห้านะครับอธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับเส้นใยประสาทและเส้นประสาทได้ ข้อที่หกนะครับอธิบายโครงสร้างของ synapse ได้นะครับข้อที่เจ็ดอธิบายเกี่ยวกับลักษณะของ nerve ending ชนิดต่างๆได้นะครับแล้วก็ข้อที่แปดนะครับชี้แสดงและอธิบายถึงหน้าที่ที่สำคัญของ cerebellum ได้นะครับและข้อข้อเก้านะครับอธิบายและชี้แสดงระบบของช่องภายในสมองนะครับหรือ ventricle ได้นะครับนี่ก็เป็นจุดประสงค์ของการเรียนในบทนี้นะครับ พูดถึง nervous system นะครับระบบประสาทเนี่ย ระบบประสาทนะครับก็ทำหน้าที่ในการควบคุมการทำงานของทุกระบบเลยในร่างกายนะครับ ทำงานได้อย่างรวดเร็วร่วมกันกับต่อมไร้ท่อนะครับและทำหน้าที่ในการรับและก็ตอบสนองต่อสิ่งเร้าภายนอกใช่ไหมครับโดยระบบประสาทในคนและสัตว์เนี่ย คนและในสัตว์มีกระดูกสันหลังนะครับจะมีการพัฒนาขึ้นมากกว่าสัตว์ชั้นต่ำนะครับเซลล์ประสาทส่วนใหญ่ก็จะรวมกันอยู่ที่ส่วนหัวนะครับและก็พัฒนาต่อไปเป็นสมองและไขสันหลังนะครับซึ่งทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางของระบบประสาทนั่นเองนะครับ หน้าที่ของระบบประสาทนะครับ ระบบประสาทก็จะเป็นทำหน้าที่เป็น sensory นะครับ เป็น processing information แล้วก็เป็น fine motor response นะครับ มาดูตัวแรกก่อนนะครับ เป็น sensory นะครับ เป็นชนิดของเซลล์ประสาทนะครับ ก็คือเป็น type of neuron นะครับ สามารถจำแนกตามหน้าที่ในการทำงานได้ดังนี้ก็คือ ถ้าทำหน้าที่เป็น sensory ก็จะเกี่ยวข้องกับเซลล์ประสาทรับความรู้สึกใช่ไหมคะเป็น sensory neuron เนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการรับความรู้สึกจากหน่วยรับความรู้สึกหรือ receptor อื่นๆนะครับ เพื่อส่งต่อไปให้เซลล์ประสาทประสานงานนะครับ แล้วก็ข้อที่ สอง ก็คือเป็น processing information นะครับ ก็เป็นเซลล์ประสาทประสานงานเป็น association neuron หรือเป็น interneuron นะครับ อยู่ในระบบประสาทส่วนกลางนะครับ ได้แก่สมองกับไขสันหลังนั่นเองนะครับทำหน้าที่ในการเชื่อมต่อระหว่าง sensory neuron และก็ motor neuron นั่นเองนะครับ และตัวที่ สาม ก็คือ motor neuron ก็คือเซลล์ประสาทสั่งการนั่นเองนะครับ ก็จะทำหน้าที่ในการส่งกระแสประสาทไปหน่วยสั่งการนะครับ หรือเป็น effector ให้ตอบสนองนะครับ นอกจากนั้นนะครับ นอกจากจะจำแนกตามหน้าที่ของชนิดของเซลล์ประสาทแล้ว ก็ยังสามารถใช้เป็นใยประสาทเป็นตัวจำแนกนะครับ ซึ่งแบ่งได้เป็น สาม ชนิดแหละก็คือเซลล์ประสาทขั้วเดียว เซลล์ประสาทสองขั้ว และเซลล์ประสาทหลายขั้ว เดี๋ยวครูจะสรุปในสไลด์ถัดไปนะครับ การจำแนกของระบบประสาทนะครับจำแนกลักษณะทางกายวิภาคแบ่งออกได้เป็น สอง ส่วนก็คือ หนึ่งนะครับ Central Nervous System นะครับหรือ ซี เอ็น เอส ก็คือระบบประสาทส่วนกลางนั่นเอง ก็ได้แก่ brain กับ spinal cord ก็คือสมองกับไขสันหลังนะครับ สมองกับไขสันหลังตัวที่ สอง ก็คือ peripheral nervous system หรือ พี เอ็น เอส อ่าซึ่งรูปมันจะบังนิดนึงนะฮะอ่าซึ่งรูปมันจะบังนิดนึงก็ขออภัยนักเรียนทีนะครับ ก็คือ พี เอ็น เอส นะครับก็จะมี cranial nerve นะครับ spinal nerve นะครับ ganglia แล้วก็ nerve ending นะครับ แล้วก็ nerve ending นะฮะอ่ะโอเค มาดูการจำแนกนะครับ ระบบประสาทนะครับ ข้อที่ สอง ก็คือจำแนกตามระบบการทำงาน ก็จะแบ่งออกเป็น สอง ระบบด้วยกันนะครับ มาดูกันจากที่เรากล่าวมาแล้วเมื่อสักครู่นะครับ กับส่วนกลางกับส่วนปลายนั่นเองนะครับ ก็จะมี Central Nervous System นะครับ หรือ ซี เอ็น เอส นะครับ แล้วก็มา peripheral nervous system อ๋อ ตัวข้างล่างมันตกลงมานิดนึงขอโทษทีนะครับ พี เอ็น เอส มันต้องขึ้นอยู่ขึ้นไปข้างบนนะครับ ก็จะถูกแยกย่อยออกมาเป็น สอง อย่างนะครับสองส่วนก็จะมีตัว sensory ใช่ไหมครับ เป็นรับความรู้สึกนะครับ ก็เกี่ยวข้องกับอวัยวะภายในกับร่างกายทั่วไปใช่ไหมครับ แล้วก็ตัว พี เอ็น เอส เนี่ยนะครับ ก็จะเกี่ยวข้องอีกตัวหนึ่งก็คือเป็น motor กับ movement ใช่ไหมครับ เป็นสั่งการนะครับ เป็นสั่งการ ก็จะมีนะครับ ตัวหนึ่งก็คือเป็น autonomic nervous system นะครับ หรือ เอ เอ็น เอส ก็จะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนด้วยกันก็คือ sympathetic กับ parasympathetic นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็น somatic nervous system นั่นเองนะครับ ต่อไปมาดูโครงสร้างของระบบประสาทบ้างนะครับ Central Nervous System หรือ ซี เอ็น เอส กับ Peripheral Nervous System อ่านะครับหรือ พี เอ็น เอส เนี่ยก็จะมีโครงสร้างอยู่สองส่วนนี้นะครับ ส่วนกลางกับส่วนปลายนะครับ อ่า หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า บางตำราก็บอกว่าระบบประสาทรอบนอกนะครับ ระบบประสาทก็จะมีระบบประสาทส่วนกลาง กับระบบประสาทรอบนอกนะครับ การทำงานของระบบประสาทจะประสานงานกันทั้ง สาม ส่วนเลยนะครับ ส่วนที่ หนึ่ง ก็คือเป็นส่วนที่รับสัญญาณเข้า เป็น sensory input จาก sensory receptor นะครับ และก็ส่วนที่ สอง ก็เป็นส่วนที่รวบรวมและแปลผลนะครับ เป็นอ่า integration นะครับ center ก็คือ ซี เอ็น เอส นั่นเอง แล้วก็ส่วนที่ สาม ก็คือส่วนที่ส่งสัญญาณออกนะครับ เป็น motor output ไปยัง effector cell ซึ่งส่วนที่ หนึ่ง กับส่วนที่สามเนี่ยนะครับ เราเรียกว่าเป็นระบบประสาทรอบนอก หรือ peripheral nervous system หรือระบบประสาท ส่วนปลายก็ได้นะครับ ระบบประสาทของมนุษย์นะครับ nervous tissue นะครับเนื้อเยื่อประสาทจะประกอบไปด้วยเซลล์สำคัญ สอง ชิ้นก็คือ นิวโรนหรือ neuron นะครับ แล้วก็ส่วนที่ สอง ก็คือเป็นส่วน supporting cell glia cell แล้วก็ neuroglia นะครับ มาดูตัวแรกก่อนนะครับ นิวโรนหรืออ่า neuron นะครับ หรือ neuron นะครับ ก็คือเซลล์ประสาทนั่นเองนะครับ เป็นเซลล์ที่มีคุณสมบัติในการเปลี่ยนแปลงพลังงานจากรูปหนึ่งไปเป็นอีกรูปหนึ่งนะครับ เช่น เปลี่ยนจากสารเคมี ความร้อน และความดันที่มากระตุ้นนะครับ ให้เป็นสัญญาณไฟฟ้าเป็น electrical signal นะครับ ที่เรียกว่าเป็น nerve impulse นะครับ หรือว่าเป็น action potential นั่นเองนะครับ โครงสร้างของเซลล์ประสาทนี้นะครับ ก็จะมี cell body นะครับ มีตัวเซลล์ มีเดนไดรต์มีแอกซอนนะครับ แล้วก็จะมี Schwann cell อยู่ด้วยนะมี myelin sheath หุ้มนะครับ synaptic ต่างๆนะครับ อ่ะทีนี้คราวนี้เรามาดูนะครับโครงสร้างของเซลล์ประสาทนะครับ ตัวแรกก่อนนะครับก็คือเดนไดรต์ใช่ไหมคะ มาดูตัวแรกก่อนก็คือเดนไดรต์เดนไดรต์จะทำหน้าที่ในการนำคำสั่งนะครับนำกระแสประสาทเข้าสู่ตัวเซลล์ โดยเซลล์ประสาทจะมีเดนไดรต์มากกว่า หนึ่ง แขนงนะครับ อ่ามักมีแขนงสั้นๆจำนวนมาก เพื่อให้มีพื้นที่ผิวมาก และสามารถรับรู้ข้อมูลได้มากๆนะครับ ก่อนจะส่งข้อมูลไปยัง cell body นะครับ แล้วก็มี polyribosome นะครับ อยู่ที่บริเวณเดนไดรต์สามารถรับข้อมูลนะครับ หลังจากนั้นก็นำคำสั่งนะครับ อาจจะส่งไปหรือไม่ส่งไปก็ได้อย่างแอกซอนก็ขึ้นอยู่กับความแรงของสัญญาณว่าจะถึงระดับ threshold หรือระดับกระตุ้นหรือเปล่านะครับ ในเซลล์ประสาทที่ไม่ที่ไม่มีเดนไดรต์นั้นก็จะรับข้อมูลโดยตรงจากทาง cell body นะฮะ ต่อไปนะคะเป็น cell body นะครับ cell body หรือ soma นะครับก็รับข้อมูลจากเดนไดรต์และส่งคำสั่งนะครับไปยังแอกซอนซึ่งทำหน้าที่คล้ายกันกับตัวเป็น maintenance site นะครับก็เป็นตัวบริหารจัดการเนาะก็ประกอบไปด้วยนะครับนิวเคลียสและก็ออร์แกเนลต่างๆ เหมือนเซลล์ทั่วไปเลยนะครับ ganglion ก็เข้ามาร่วมกลุ่มกันของ nerve cell body นะครับในบริเวณ พี เอ็น เอส นะครับเช่น dorsal root ganglion นะครับอันนี้ก็จะเป็น sensory ganglion นะครับแล้วก็ nucleus นะครับหรือ nuclei ก็มีการเข้ารวมกลุ่มกันของ nerve cell body ในสมองนะครับ ซี เอ็น เอส ระบบประสาทส่วนกลางนะครับของสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนะครับ ต่อไปเป็น axon นะครับ axon เนี่ยจะทำหน้าที่นะครับในการนำกระแสประสาทออกจากตัวเซลล์โดยหนึ่งตัวเซลล์นั้นจะมีหนึ่งแอกซอนเท่านั้นนะครับและเนื่องจากว่าใยของแอกซอนเนี่ยจะมีความยาวมากกว่าเดนไดรต์จึงจะต้องมีเยื่อไมอีลีนนะครับหรือ myelin sheath เนี่ยที่สร้างจากเซลล์ชวานซึ่งเป็นสารจำพวกไขมันนะครับเป็นฉนวนได้เป็นอย่างดีเลยนะครับและมีความเป็นฉนวนไฟฟ้าที่ดีทำให้กระแสประสาทเนี่ยเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วและนอกจากนี้ก็มีส่วนที่เป็นรอยต่อของเซลล์ชวานนะครับแต่ละเซลล์ก็จะก็จะไม่มีเยื่อไมอีลินหุ้มนะครับเราเรียกว่า node of Ranvier นั่นเองนะครับ อ่า synaptic terminal นะครับ synaptic terminal ก็เป็นส่วน axon ending นะครับก็เป็น axon ส่วนปลายเนาะเป็นส่วนปลายของ axon ทำหน้าที่ในการหลั่งสาร neurotransmitter นะครับ synapse บริเวณที่เป็น synaptic terminal เนี่ยจะไปสัมผัสกับเซลล์เป้าหมายนะครับก็คือเป็น neuron แล้วก็เป็น effector นะครับก็คือและเป็นเซลล์ที่ส่งสัญญาณเรียก presynaptic cell ด้วยนะครับเป็นเซลล์เป้าหมายเรียก postsynaptic cell ก็จะมี receptor ต่อกันกับ neurotransmitter ของ parasympathetic อ่ะของ presynaptic cell นะครับเรามาดูข้อเปรียบเทียบระหว่าง axon กับ dendrite บ้างนะครับข้อเปรียบเทียบนะครับระหว่าง axon กับ dendrite ก็คือ axon เนี่ยจะทำหน้าที่ในการนำข้อมูลและส่งสัญญาณออกจากเซลล์นะครับแล้วก็มีเป็น smooth surface นะครับมีบริเวณที่มันค่อนข้างเรียบกว่านะครับแล้วก็มีหนึ่ง axon ต่อหนึ่งเซลล์ไม่มีไรโบโซมแต่มีไมอีลีนนะครับมีการแตกแขนงในตำแหน่งที่ห่างจากตัวเซลล์นะครับหรือ cell body ส่วนเดนไดรต์นั้นก็นำข้อมูลเหมือนกันแต่ว่าเป็นสัญญาณเข้าสู่เซลล์นะครับแล้วก็มีบริเวณหลัง surface ก็เป็นบริเวณ dendritic spines นะฮะซึ่งมีความขรุขระนะครับส่วนใหญ่จะมีมากกว่าหนึ่งเดนไดรต์ต่อหนึ่งเซลล์นะครับแล้วก็จะมีไรโบโซมแต่ไม่มีไมอีลีนมาเกาะนะครับแตกแขนงในตำแหน่งที่ใกล้เคียงกับ cell body นะครับ มาดูหน้าที่ที่สองนะครับก็ทำหน้าที่เป็นตัว supporting cell or glia cell or neuroglia นะครับ ตัว glia เนี่ยจะทำหน้าที่เป็นตัวค้ำจุนของเซลล์ประสาทนะครับที่มีจำนวนมากกว่าเซลล์ประสาทถึง สิบถึงห้าสิบ เท่าเลยทีเดียว แต่มันไม่มีบทบาทในการส่งสัญญาณประสาทแต่อย่างใดนะครับ ต่อต่อไปก็จะเป็น astrocyte นะครับก็เป็น glia cell ใน ซี เอ็น เอส เกิด tight junction รอบๆ capillary ทำให้เกิด blood brain barrier ขึ้นมานะครับ แล้วก็ตัวต่อไปก็เป็น oligodendrocyte นะครับใน ซี เอ็น เอส ระบบประสาทส่วนกลางนะครับ และก็ Schwann cell ใน พี เอ็น เอส ระบบประสาทส่วนปลายเนี่ย แล้วก็ glia cell ที่เป็น myelin sheath นะครับ การจำแนกเซลล์ประสาทนะครับ การจำแนกเซลล์ประสาทเนี่ยจะจำแนกตามตำแหน่งที่อยู่ แบ่งออกเป็น หก ชนิดก็คือเป็นตัวที่หนึ่งนะครับ spinal motor neuron ตัวที่สองเซลล์รูปพีระมิดอยู่ใน motor อ่า motor cortex นะครับของเปลือกสมองนะครับ และตัวที่ สาม เป็น ventral cell นะครับ และตัวที่ สี่ เป็น bipolar cell สี่ เป็นอ่า Purkinje cell นะครับ แล้วก็หกอ่าห้าเป็น Purkinje cell แล้วก็ หก เป็น amacrine cell นะครับ การจำแนกเซลล์ประสาทนะครับ ตัวที่ สอง ก็คือจำแนกตามแขนงแบ่งออกเป็น สาม ชนิดก็คือนะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ เซลล์ประสาทแบบขั้วเดียวนะครับ เป็น unipolar neuron หรือเราเรียกว่า pseudo unipolar neuron ก็ได้นะครับ เป็นเซลล์ประสาทรับความรู้สึกนะครับ เป็น sensory neuron มีส่วนที่ยื่นออกจากตัวเซลล์เพียง หนึ่ง เส้น แล้วแตกแขนงอ่าและแตกเป็นแขนงกลางนะครับ เป็น central branch นะครับทำหน้าที่เป็น axon และก็ส่วนที่เป็นแขนงปลายนะครับ เป็น peripheral branch นะครับทำหน้าที่นะครับเป็น dendrite พบได้ที่ปมประสาทด้านหลังของไขสันหลังนะครับ หรือเราเรียกว่าเป็น dorsal root ganglion นะครับ ปมประสาทของประสาทสมองคู่ที่ ห้า นั่นเอง หรือ trigeminal ganglion นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเซลล์ประสาทขั้วเดียวนะครับ ตัวที่สองนะครับ bipolar neuron นะครับ bipolar neuron เป็นเซลล์ประสาทรับความรู้สึกนะครับ เป็น sensory neuron นะครับ ที่มีส่วนที่ยื่นแยกออกจากตัวเซลล์สองข้าง ก็คือมีหนึ่งเดนไดรต์แล้วก็มีหนึ่งแอกซอน พบได้ที่บริเวณตานะครับ ในส่วนของ retina นะครับ จมูกก็คือตรงบริเวณเซลล์รับกลิ่นแล้วก็หูชั้นในนะครับ และตัวสุดท้ายนะครับ ตัวที่ สาม เป็น multipolar neuron นะครับ ก็คือเป็นเซลล์ประสาทหลายขั้วนะครับ ก็จะมีมากที่สุดเลยนะครับ เป็นเซลล์ประสาทส่วนใหญ่ของร่างกาย มีเดนไดรต์แยกออกจากตัวเซลล์หลายอัน แต่มีแอกซอนเพียง หนึ่ง อันเท่านั้นนะครับ พบได้ทั่วไปในสมองและก็ไขสันหลังนั่นเองนะครับ อันนี้ก็แบ่งตามรูปร่างเนาะแบ่งตามแขนงและแบ่งตามรูปร่างนะครับ ต่อไปเป็นการจำแนกเซลล์ประสาทนะครับ แบบที่ สาม คือจำแนกตามหน้าที่นะครับ แบ่งเป็น สาม ประเภทได้เหมือนกันนะครับ ประเภทที่ หนึ่ง ก็คือทำหน้าที่เป็น afferent นะครับ เป็น sensory incoming neuron นะครับ ตัวนี้ก็ทำหน้าที่เป็นตัว นำข้อมูลทำหน้าที่เป็นตัวรับ ในการรับสิ่งเร้า โดยตรงนะครับเป็น receptor neuron เช่นเป็น olfactory nerve cell หรือรับคำสั่งจาก receptor cell นะครับเช่นเป็นตัว photoreceptor cell นะครับอีกทีหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็เป็น sensory neuron นะครับแล้วแปลคำสั่งจากสิ่งเร้าในรูปแบบต่างๆเป็น electrical signal ที่ส่งไปยังเป็น interneuron กับ motor neuron โดยตรงนะครับและตัวที่สองก็เป็น afferent neuron นะฮะ อ่าเป็น อ่าตัวที่สองเป็น efferent นะครับเป็น motor หรือ output neuron รับข้อมูลจาก receptor neuron sensory neuron หรือเป็น interneuron อื่นๆนะครับแล้วก็รวบรวมข้อมูลแปลผลและส่งคำสั่งไปยัง motor neuron นะครับและส่วนที่สามนะครับตัวที่สามจะเป็น อ่า interneuron นะครับก็เป็น interneural นะครับ association นะครับก็คือทำหน้าที่ในการนำคำสั่งในการตอบสนองต่อ interneuron ไปยัง effector cell นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นจำแนกตามหน้าที่ได้เป็นสามประเภทเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปมาดูเส้นประสาทบ้างนะครับเส้นประสาท เส้นประสาทนะครับหรือ nerve fiber นะครับก็เป็นกลุ่มของเส้นใยบางๆนะครับเส้นใยเส้นประสาทนะฮะ ก็คือเป็นเส้นใยบางๆจำนวนมากช่วงเกิดจาก เกิดจาก เซลล์ประสาทหลายเซลล์เนี่ยมารวมเข้ากันเป็นมัดเส้นประสาทอาจจะเป็นมัดของแอกซอนหรือเป็นมัดของเดนไดรต์หรือทั้งสองชนิดรวมกันก็ได้นะครับหรือทั้งสองชนิดรวมกันก็ได้ แล้วก็เส้นประสาทแต่ละเส้นเนี่ยก็จะมีเซลล์ประสาทนะครับมี neuron หลายๆเส้นมาเรียงต่อกันโดยเซลล์ประสาทจะกระจายไปทั่วไปเลี้ยงทั่วร่างกายมีประมาณถึงนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านเซลล์ในไขสันหลังและก็สมองจะมีเซลล์ประสาทมากที่สุดนะครับเส้นประสาทในร่างกายสามารถจำแนกได้เป็นสองประเภทใหญ่ๆก็คือเส้นประสาทที่ออกจากสมองและก็เส้นประสาทที่ออกจากไขสันหลังนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นการขนส่งของอ่าเซลล์ประสาทนะครับเป็น axoplasmic transport นะครับก็จะเป็นแบบที่หนึ่งนะครับมี fast axonal transport ก็ได้แก่ขนส่ง เอ ที พี นะครับ เอ็ม เอ พี แล้วก็ kinesin นะครับแบบที่สองแบบอ่า retrograde นะครับ retrograde axonal transport ก็จะมีไดนีอีนนะครับเชื้อบาดทะยักพิษสุนัขบ้าแล้วก็งูสวัสด์อันนี้ก็แบบกลางๆนะครับแบบที่สามก็จะเป็นแบบ slow นะครับ axonal transport ก็แบบช้านิดนึงนะครับ ส่วนกลไกในการทำงานของเซลล์ประสาทนะครับในสภาวะปกติของเซลล์ประสาทเนี่ยจะมีความต่างศักย์ขณะพักของเยื่อหุ้มเซลล์อยู่แล้วเราเรียกว่าเกิด resting membrane potential นะนะฮะ เมื่อมีสิ่งมากระตุ้นเซลล์ประสาทที่บริเวณรับหรือบริเวณ receptor zone เนี่ยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงสมดุลของไอออนบริเวณผิวของเยื่อหุ้มเซลล์นะครับก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงประจุไฟฟ้าทั้งในและนอกประสาทนั่นนะครับ จนถึงระดับเริ่มตอบสนอง เราเรียกว่าการเริ่มตอบสนองก็คือระดับ threshold นะคะ เกิดสัญญาณประสาทเคลื่อนที่ไปตามความยาวของเส้นประสาท เราจะเรียกว่าเป็น conductivity นะครับ โดยศักย์ไฟฟ้าที่เคลื่อนไป ที่ไปเรียกว่ากระแสประสาทนะครับ หรือ nerve impulse นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับมาดู synapse บ้างนะครับ synapse มาจากภาษากรีกนะครับแปลว่าจับหรือเกี่ยวประสานนะครับ ในตัว synapse นะครับ หมายถึงการถ่ายทอดกระแสประสาทระหว่างเซลล์ประสาทด้วยกัน หรือเซลล์ประสาทกับหน่วยปฏิบัติงานนะครับกับหน่วยปฏิบัติงาน ต่อไปมาดูส่วนประกอบของจุดประสานนะครับ ส่วนประกอบของจุดประสานเนี่ยนะคะ ก็จะมี ออยู่ สาม ส่วนดังนี้ก็จะมีตัว presynaptic element นะครับ แล้วก็มี postsynaptic element และก็ synaptic curve นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดประกอบประสานนะครับ ก็จะเห็นทั้ง สาม ส่วนเลยนะครับ ส่วนการถ่ายทอดนะครับสัญญาณประสาทนะครับหรือ synaptic transmission นั้น เป็นการถ่ายทอดสัญญาณประสาทผ่านจุดประสานมีอยู่ สอง ชนิดนะครับ ตัวที่ หนึ่ง electrical synapse กับตัวที่ สอง chemical synapse นะครับ มาดูตัว electrical synapse นะครับ ก็ตัว electrical synapse เนี่ยจะมีลักษณะสำคัญก็คือมี synaptic curve นะครับแคบนะครับ ทั้งสองเซลล์จึงเชื่อมต่อกันด้วย gap junction ซึ่งมีความต้านทานไฟฟ้าที่ต่ำนะครับ ดังนั้นจึงสามารถนำไฟฟ้าได้ดีและก็เกิดได้เร็ว เพราะว่าประจุไฟฟ้าสามารถผ่านไปยังอีกเซลล์หนึ่งได้โดยตรงได้เร็วนะครับ อันนี้เป็น electrical synapse นะครับ เห็นไหมครับ เป็นลูกศรนะครับ ผ่านไป presynaptic membrane ทะลุผ่านไปที่ postsynaptic membrane เลยนะครับ กับตัวที่สองนะครับ chemical synaptic นะครับ chemical synaptic เนี่ยเดี๋ยวคุณครูสรุปให้เลยนะครับ ก็คือ อ่าเป็น synapse เคมีนะครับ ลักษณะสำคัญของนางก็คือจะมี synaptic curve นะครับกว้าง และภายในปลาย axon ของ presynaptic cell เนี่ยก็จะมี synaptic vesicle อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งภายในจะบรรจุสารสื่อประสาท ซึ่งสารสื่อประสาทตรงนี้เราจะเรียกว่า neurotransmitter นะครับ ส่งสัญญาณโดยอาศัยการหลั่งสารสื่อประสาทไปยัง postsynaptic cell ซึ่งจะเกิดขึ้นได้ช้านะครับกว่า synaptic ไฟฟ้านะครับ เพราะว่าอาศัยกระบวนการหลายขั้นตอนเลยทีเดียวนะครับ มาดูการเปรียบเทียบนิดนึงนะครับ ข้อเปรียบเทียบของเซลล์ประสาททั้งสองแบบนะครับ ก็คือ ถ้าเป็น electrical synapse นะครับจะพบที่กล้ามเนื้อเรียบและกล้ามเนื้อหัวใจนะครับ synaptic curve นั้นจะแคบแคบถึง สอง นาโนเมตรด้วยกัน และเชื่อมต่อกันด้วย gap junction นะครับการติดต่อสื่อสารจะใช้ไอออนในการติดต่อสื่อสารนะครับ แล้วก็ทิศทางของกระแสประสาทเป็น สอง ทิศทางหรือทิศทางเดียวก็ได้แล้วแต่นะครับ ความเร็วก็ไม่มี delay นะครับไม่มี delay การตอบสนองก็ส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากการกระตุ้นนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะกระตุ้นนะฮะ ส่วน chemical synaptic นะครับก็ตำแหน่งที่พบจะพบที่กล้ามเนื้อลายนะครับ แล้วก็เซลล์ประสาททั่วไปนะครับ ส่วน synaptic curve นั้นกว้างถึง ยี่สิบ นาโนเมตรเลย โอ้โห ต่างกันมากนะครับ จึงมีช่องว่างระหว่างรอยต่อเยอะนะครับ การติดต่อสื่อสารจะใช้สารสื่อประสาท เช่นอะซิทิลโคลีนนะครับ และทิศทางของการเกิด กระแสประสาทจะเกิดได้ทิศทางเดียว และความเร็วก็จะมีการ delay เฉลี่ยประมาณ ศูนย์จุดสาม ถึง ห้า นะครับ วินาทีอย่างนี้นะครับ แล้วก็การตอบสนองก็มีทั้งการกระตุ้นและก็การยับยั้งนะครับ อันนี้ก็เป็น new อ่า neuromuscular junction นะครับ หรือว่าเป็น myoneural นะครับ junction นั่นเองเนาะ อันนี้เป็นกล้ามเนื้อนะครับ ที่กล้ามเนื้อเรียบนะครับ อันนี้เป็น electrical synapse นะฮะ อืมก็จะเห็นได้อย่างชัดเจน โอ้โห ภาพสวยมากนะครับ อันนี้ก็เห็นได้ชัดเจนเลยในที่กล้ามเนื้อเรียบนะครับ ส่วนการถ่ายทอดสัญญาณประสาทหรือรอยต่อประสาทกับกล้ามเนื้ออันกบกล้ามเนื้อลืมไม้หันอากาศนะครับ ก็ต้องขออภัยทีนะครับ กับกล้ามเนื้อเนี่ยอ่าอันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่เห็นเป็นโมเดลชัดเจนได้เลยทีเดียวนะครับ เห็นไหม axon terminal นะครับ อืม จะมีบริเวณที่แลกเปลี่ยนไอออนด้วยนะครับอืนะครับ โอเคนะครับ ภาพนี้ก็น่าจะกระจ่างได้นะครับ อ่าก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับกับบทนำถึงระบบประสาทนั่นเองนะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้กับคุณครูด้วยนะครับในการทำคลิปต่อไป แล้วก็ฝากถึงนักเรียนนะครับที่สนใจนะครับที่จะเรียน ในรายวิชาชีวะห้านะครับก็ในเรื่องระบบประสาทนะครับก็ฝากติดตามช่องของครูด้วยนะครับกับอธิคุณ จันทโยธี Channel นะครับก็เป็นช่องสาระดีๆกับชีววิทยาเดี๋ยวคราวหน้านะครับก็จะสัญญาว่าจะมาทำคลิปดีๆอย่างนี้อีก แล้วก็เพิ่มเติมเพิ่มพูนความรู้ให้กับนักเรียนนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ได้กรุณาฟังนะครับ แล้วก็ อาจจะคิดตามนะครับ แล้วก็ถ้าวันนี้หากมีคำพูดใดที่ตกหล่นไปหรือพูดผิดไป หรือขัดตกบกพร่องไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยในการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ กด subscribe ให้กับช่องของเราด้วย ก็สำหรับวันนี้สำหรับเรื่องระบบประสาทนะครับ ใน part แรกก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ